ค่ะสวัสดีค่ะ ครอบครัวน้องมีตังนะคะ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตนะคะ มานะคะเล่าความรู้สึกนะคะสำหรับ เรื่องโครงการพ่อแม่แสนรักนะคะซีซั่น1นะคะ ครอบครัวน้องมีตังก็ถือเป็นครอบครัวที่เรามีน้องช้างอยู่ด้วยกันหลายเชือกนะคะ ก็ขอบพระคุณโครงการดีๆนะคะ จากโครงการพ่อแม่แสนรักและก็พ่อแม่อุปถัมภ์นะคะทุกท่านค่ะการอยู่กินของน้องนะคะ ก็ถือว่านะคะโครงการพ่อแม่แสนรักเราก็ได้ช่วยนะคะ ในเรื่องนะคะ ในเรื่องการกินการอยู่น้องนะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ ก็นะคะได้ซื้ออาหารให้น้องได้กินนะคะ ประมาณ 4-5 วันนะคะ ทุกท่านก็พูดประมาณว่า คะแนนในแต่ละเดือนนะคะนำไปซื้ออาหารให้เด็กๆนะคะ ในแต่ละเดือนก็ถือว่าการไปอยู่น้องก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นจากเดิมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณแม่แม่แสนรักขอบคุณแม่อุปถัมภ์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาน้องมีตังนี่เอาความสดใสน่ารักมาฝากแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ได้นะคะขอนะคะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนะคะแม่พ่อแม่แสนรักโครงการซีซั่น2นะคะ เป็นกำลังใจให้รุ่นน้องซีซั่น2ด้วยนะคะ น้องมีตังก็ดีใจนะคะที่ได้นะคะอยู่ในซีซั่นแรกค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องมีตังและครอบครัวด้วยนะคะ นี่นี่นี่กินน้ำโชว์กินน้ำโชว์ วันนี้แม่ขวัญก็มาขออนุญาตนะคะอัดคลิปและก็ประชาสัมพันธ์ให้กับโครงการพ่อแม่แสนรักนะคะซีซั่น2ด้วยนะคะ ส่วนน้องมีตังนะคะ <laughs> มีตังไม่สนใจอะไรเลยตอนนี้ <laughs> ตังหนูทำอะไร <laughs> ตังหนูทำอะไรลูกเอาตังสวัสดีแม่ๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่ ได้ให้พวกเราได้อยู่ในส่วนหนึ่งของโครงการนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาเอ็นดูครอบครัว น้องมีตังไว้หน่อย <laughs> มาเร็วมาจ้า สวัสดีแม่ๆก่อนจุ๊บจุ๊บนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ